พากันแตกฮื้อเลยครับว่าหัน แต่ว่าตอนนี้ไฟกระมาแล้วล่ะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องครับเป็นทางการมื้อนี้นะครับ10 นิ้วของพวกขาน้องสลานุ่มนภาชัยค้นใจเกินร้อยกอดอ้อยซอยบ้าวสำน้อยเมืองหนองบัวลำพู ผู้ลูกผู้หลานของพี่ของน้องชาวอำเภอนากลาง เป็นบุญวาสนาผ้าทรงได้มายืนอยู่บนเวทีอันอลังการสะเหลือเกินครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเคยมีความปรารถนาอยากเป็นพระเอกหมอลำวงคณะใหญ่ๆแต่บุญผ้าวาสนาบ่ให้พี่น้องครับเลยได้มาเป็นโฆษกชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะอำเภอนากลางด้วยการต้อนรับด้วยการให้กำลังใจของพี่ของน้องเฮาขอบบุญขอบคุณหลายๆคณะผู้นำชุมชนทั้ง 21 หมู่บ้านนะครับลงมติให้นภาชัยเป็นโฆษกประจำรายการนี้เอาละครับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามที่เคยทำเคยปฏิบัติมาอย่าลืมว่านะครับ ทางผู้นำบ่สิเป็นในโซนของผู้นำท้องที่นะครับตำบลกุดดินจีนี่21 หมู่บ้านนี่พี่น้อง พร้อมกับคณะนะครับท้องถิ่นมื้อนี้เวทีใหญ่ครับบ่ต้องห่วงนะพี่น้องครับก็ด้วยการที่จะต้องให้เกียรติทั้งท่านผู้นำผู้เพิ่นมีส่วนร่วมนะครับที่ให้มีงานใหญ่ในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องให้เพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาโชว์โตแน่จักหน่อยนะครับปีละเทือบ่เป็นเรื่องธรรมดาได้เลยครับเป็นเกียรติประวัติได้เลยได้ขึ้นเวทีใหญ่ป่านนี้เอาละพี่น้องนะครับบ่ใส่เวลาโดนนะครับ เวลากับพอดีพองามก็ต้องเป็นเรื่องปกติธรรมดาก่อนอื่นหนุ่มนภาชัยจะขอแค่เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวแจ้งไปทั้งคณะเจ้าภาพก่อนคุณพ่อ คำใช่รักษาคุณแม่หนูการใช่รักษาเจ้าภาพไงในงานเฮาอยู่ทางใดเนาะอีพ่ออีแม่เฮานะครับอยากเชิญขึ้นเวทีพร้อมให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่หลังเวทีนะครับเด้อถ้าพร้อมแล้วเชิญบนเวทีได้เลยแต่ช่วงนี้นะครับผมนะครับใกล้เรียนเชิญผู้นำชุมชนที่เป็นเจ้าของพื้นที่4ชุมชนนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลกุดดินจีนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนางต้อยกุลเกต สวดสวดอะไรเพิ่นสวดอะไรมาเด้อแม่ผู้ใหญ่เด้อและอีกหนึ่งท่านที่เป็นเจ้าของพื้นที่ นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพ่อใหญ่สมคิดเลแก้วนะครับรอคมขำผู้นี้นะครับ อายุอานามกับบ่มันธรรมดาได้พี่น้องครับใกล้ละละเพิ่นกับใกล้สิอำลามในเรื่องของหน้าที่การงานมื้อนี้สิเป็นความโชคดีที่จะได้มาพบพ้อกับพี่น้องเฮาขอเสียงปรบมือต้อนรับกับผู้นำที่อยู่ในพื้นที่ผู้ใหญ่พดุงศักดิ์เลแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่18นะครับ เชิญครับเชิญครับตรงไหนดีเนาะนี่ ตรงนี้ครับท่านครับผมว่าตรงนี้เหมาะเลยนะครับโอ้ยนั่นแหละครับนี่นะครับนั่นละนั่นละ อดีตพระเอกหมอลำเก่า แลมโบหุ่นเราจะมันธรรมดานะครับ เสียงปรบมือให้กับนายรัศมีกุลเกตครับอีกครั้งเชิญครับทั้ง 4 ผู้นำชุมชน จริงๆแล้วนี่อยู่21ชุมชนนะครับ แล้วก็อีกท่านครับ สมาชิกสภาเกษตรกุดิจีนะครับ ขอเชิญนะครับพ่อแสงจันทร์ ชัยโสดา หรือมัคคทายกประจำงานนะครับมาเด้อไอเด้อมาที่ท่านใดล่ะ นะครับเอาละครับต่อไปนะครับเป็นผู้นำนะครับทุกๆหมู่ผมขอเรียนเชิญเลยนะครับ เพื่อเป็นเกียรตินะครับ ให้ท่านขึ้นบนเวทีนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับนายสำลีนะครับ อุตมะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ครับ ฮะ อุตมูลหมอดานข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว ตัวหนังสือ ตรงนี้ครับท่านครับท่านแสงจันทร์ครับยืนตรงนี้เลยครับ ผู้ใหญ่บ้านอยู่แถวลางทั้งหมดนะครับเนาะนะครับ ต่อไปครับ ผู้ใหญ่สากลพรมโสดาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3เชิญครับ เอาขึ้นมาทั้งหมดเลยครับช่วงนี้เนาะเอาเชิญครับผม ผมจะเรียกชื่อรวมไปเลยนะครับ นางบุญร่วมพิลมขวัญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นะครับนายสนั่นดอนอ่อนเบ้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5บ้านอาบช้าง นะครับนายสมศักดิ์เรืองเดชผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ครับนายประจักษ์สามนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7นายจักริดนะครับเกิด สุขนิรันดร์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8นะครับนายสุทธิวุฒิบุษราคำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9นายสมพรสังสิริผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ครับ นายสุรชัยโสเกตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่12นายสมคิดพันศาสตร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13นายอุดมอโนครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่14นางสมัยหาตะคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่15นายเทวาเสสวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่16นะครับเชิญครับ เบิดไปเนี่ยโอ้ นาย สนธยาสิริชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่19เชิญครับ นายประหยัดศรีแสนสุยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่20นะครับ พร้อมหน้าเฮียงตาขอบพระคุณหลายๆครับนี่คือผู้นำเข้มแข็งของเทศบาลตำบลกุดดินจีนะครับ เชิญครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีนะครับทีมงานผู้นำท้องถิ่นนะครับนำโดยท่านนายกสมพรแซ่เตียนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดดินจีนะครับพร้อมคณะนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
มันสิ้นโซนก็จะมาแถวนี้ละ
นายวรวิทย์ผิวคำประธานสภาเทศบาลตำบลกุดดินจีครับ นายน้อยชัยคำนนท์รองประธานสภา เทศบาลตำบลกุดดินจีพร้อมสมาชิกทุกท่านเชิญเลยนะครับบนเวที อยู่ชั้นเทิงนะครับอยู่ชั้นเทิง นะครับ ผู้นำตำบลของพวกเรา ท่านกำนันหญิงแกร่งครับกำนัน อุบลวรรณสุวรรณเมธครับอยู่ที่ไหนเชิญครับในช่วงนี้นะครับ แถวใดก็ได้ครับ
มาสี่คืนแล้วเนี่ย
ครับผมยับมาอีกครับขยับมาอีกนิดนะครับเพื่อจะได้ภาพสวยงาม
คืนนี้คืนที่สี่ เมื่อคืนก็ดูอยู่
นี่คือสมาชิก
แต่
นะครับ
เวลาอยู่บนเวที ดูมันนุ่มอ่ะ
ท่านสจกำธร
ไอ้นี่ไม่มาว่ะ
ธีระบุญเกียรติครับเชิญครับบนเวที
ไอ้บี้อ่ะไม่มา
ท่านสจกำธรนะครับแล้วก็
ไอ้บี้ไอ้บี้
ยังมีนะครับ
เดี๋ยวบี้เดี๋ยวบี้
ผู้รักษาความสงบนะครับ
เออ เออมันว่าไปกรุงเทพ
เดี๋ยวเชิญ ท่านนายกกวีศรีดาธรรมครับ และก็ท่านที่ปรึกษาวิชัดละเอียดอ่อนพร้อมคณะสมาชิกเทศบาลนาหนองทุ่มเชิญครับบนเวที
มันว่าไปกรุงเทพ เอาหน่อยได้ไหม เอาหน่อยได้ไหม
เชิญครับ
ไม่ได้เลย
กุดินจีมี2เทศบาลนะครับมีเทศบาลนาหนองทุ่มเทศบาลตำบลกุดดินจีนะครับทางเจ้าภาพมาหรือยังเนาะคุณพอคำใช่รักษาแมนุการใช่รักษานะครับถ้ามาแล้วนะครับอยากจะเชิญท่านขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับทางด้าน นะครับเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ หน่วยรักษานะครับผู้ พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับที่มาให้ความสงบความสุขความร่มเย็นพันตำรวจโทสำเร็จเนื่องชมพูนะครับ ท่านสวป นะครับ ของสภ.นากลางของพวกเราร้อยตำรวจเอกสุเทพผาดำครับรองสารวัตรปราบปรามนะครับ อันนี้คือพอใช่หรอ แม่เจ้าภาพประมาณว่า เอาบ่มามิตรอีพอนะพอเนาะสวัสดีครับแม่เมียหลายนะครับโอ้นี่เจ้าภาพพ้นใจสปอร์ตพี่น้องครับ